oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ส่วนตอนนี้พาคุณผู้ชมครับไปบุกเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครับของน้องเอินเอิน ฟาติมาครับกับเพลงวันนี้ใส่สีอะไร ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามิวสิกวิดีโอออกมาน่ารักมากๆเพลงก็น่ารักน้องน่ารัก และที่สำคัญได้พระเอกน้องดิว จิรวรรตน์ครับจาก GMMTV ยิ่งน่ารักพร้อมแล้วไปดูเบื้องหลังกันครับ
สวัสดีค่ะ เอินเอิน ฟาติมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในกองถ่าย MV ชื่อเพลงว่าวันนี้ใส่สีอะไรของเอินเองนะคะ
ต้องใส่เสื้อสีอะไรที่อยากให้เธอรัก
แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีพระเอก MV ของเรามายืนอยู่ข้างๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดิว จิรวรรตน์นะครับ
วันเสาร์ต้องสีชมพูจดจำและลองทำดูวันจันทร์ต้องใส่สีฟ้าเขาว่าความรักจะดีนะ
อุ๊ยตอนแรกหนูตื่นเต้นมากจะได้เจอพี่ดิวแล้วก็กลัวด้วยค่ะ
กลัวอะไรพี่
ไม่เพราะว่าแบบเห็นน่าจะดูเงียบ
ประมาณนั้นเนาะ
ๆผิดเลยค่ะผิดเลยค่ะที่หนูคิดไว้ไม่ใช่เลย
ผิดตรงไหนอะหนู พอทำงานด้วยกันครั้งแรก พี่ก็ต้องพยายามทำเป็น character ในเรื่องมันจะได้ดูเท่ขนาดนั้น พี่พยายามเก๊กแล้วนะอ้าวแล้วมันเดินดูไม่ออกอะ
มันไม่ได้
ต้องใส่เสื้อสีอะไรที่อยากให้เธอรักจดลงไป ฉันทำตามอย่างเคร่งครัด
ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ไม่ค่อยถนัดวาดรูปผู้หญิงไม่ค่อยวาดนะไม่เคยใช้การวาดรูปมาจีบหญิงอะไรอย่างเงี้ย ผมน้องมาเดินนี่เหมือนปะ
ใช้ได้นะเนี่ย
ใช้ได้ มีเงาแล้วครับ
วันจันทร์ต้องใส่สีฟ้าเขาว่าความรักจะดีนะ
แบบจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบที่จะแบบหาสีที่มงคลต่อความรักของเรามากที่สุด
ต้องใส่เสื้อสีอะไรที่อยากให้เธอรักจดลงไป ฉันทำตามอย่างเคร่งครัดที่บางคนที่ว่าดีเธอไม่มีความรักเพียงเธอจะเข้าใจว่าใครแอบชอบเธอ
วันนี้มีชุดเขียวไปแล้วฟ้าไปแล้วส้มไปแล้ว
ชมพู
ขาว ชมพู5ชุดค่ะ
หลังจากฟังเพลงเดี๋ยวพี่จะลองไปดูว่าวันไหนควรใส่สีอะไร
ก็ฝาก MV เพลงวันนี้ใส่สีอะไรด้วยนะคะ วันนี้พี่ดิวแบบทำงานเต็มที่มากแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ
ฝาก MV วันนี้ใส่สีอะไรด้วยนะครับ MV พ้องมากอยากให้ไปฟังกัน คือเอาจริงฟังไป2รอบก็ติดหูแล้วมาเอาไม่ออกเลยผมติดอยู่ทั้งวันร้องทั้งวันเลยจริงๆพูดจริง MV น่ารักมาก แล้วก็เพลงก็น่ารักยังไงก็ฝากน้องเอิญด้วยนะครับติดตาม
ขอบคุณค่ะ
น้องน่ารักครับเต็มที่ครับ
นี่ตามไปชม MV เพลงวันนี้ใส่สีอะไรทาง YouTube ช่องวัน 31 กันด้วยนะคะ
ใช่ครับ